พาลูกไปสัมภาษณ์งานอยู่จังหวัดตราดไปเห็นอยู่ในโลตัสเพิ่นขายกำละสามสิบบาทสนใจเลยซื้อมานำร้อยหนึ่งซื้อมาปลูกปลูกได้สี่เดือนห้าเดือนนี่ครับน้ำท่วมพอน้ำลดแล้วมันก็ยั่งอยู่คู่ละยอดสองยอดก็เลยเริ่มไม่มันดีขึ้นครับมาปลูกที่แรกเลยคนหัวขวนบักผีบ้าว่าซั่นบ้านเมืองเอาหนีผักบุ้งแม่มึงเป็นบ้าบ่จะปลูกอันผักบุ้งใส่หน้าพะนะมันมีอีกปัญหาหนึ่งคือว่ารถดูดซ่วมนะเทสิ่งปฏิกูลนะผู้บริโภคเพิ่นคิดว่าเฮาเก็บมาแต่จริงๆแล้วเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาปลูกยังสองจิตสองใจอยู่พอดีคนเพิ่นมาเห็นว่าเฮาปลูกอีหลีปากต่อปากปัญหานี่ก็เลยหมดไปครับเก็บในใช้เวลาบ่โดนครับประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับสองเข่งหรือสามเข่งเก็บแล้วแล้วเฮาเอาขนเข้าบ้านเอาไปแต่งถ้าอันใดมันมีคราบดำๆเฮาก็เศษออกสินค้าดูดีมือนึงนี่ถ้าสูงสุดอีหลีประมาณร้อยกรัมครับเพิ่นสิรับไปขายเป็นร้านเจียวฮ้อนร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารพอดีของปลูกผักบุ้งผมว่าปลูกทีเดียวเก็บเกี่ยวได้สิบเดือนครับอยากฝากกับผู้ที่มองหาอาชีพเสริมผมแนะนำผักบุ้งแก้วครับสินค้าตัวนี้บ่ตันครับอยากจะผลิตบ่พอแค่นั้นเฉลี่ยต่อเดือนนี่เท่าพีคๆช่วงพีคๆเลยถ้ามือละพันก็สามสิบมือก็ก็สามหมื่น ถ้ามือละพันเด้
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐพล โสภาทีเกษตรกรผู้ปลูกผักบุ้งแก้วเป็นอาชีพเสริมครับที่อยู่บ้านดอนกอยตำบลหนองอีเถาอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ความเป็นมาของการมาปลูกผักบุ้งแก้วครับ
ความเป็นมานี่พาลูกไปสัมภาษณ์งานอยู่จังหวัดตราด โรงพยาบาลกรุงเทพตราดเลยไปเห็นอยู่ใน โลตัสเพิ่นขายกำละสามสิบบาท โอ้ย ผักบุ้งแก้วนี่บ้านเฮาคือบ่มีขายเลยสนใจเลยซื้อมานำร้อยหนึ่งซื้อมาปลูกปลูกได้สี่เดือนห้าเดือนนี่ครับน้ำท่วมตอนนั้นพายุเอ่อโพดุลเขา ที่น้ำท่วมมาหลังจากที่น้ำท่วมน้ำพอน้ำลดแล้วมันก็ยั่งอยู่ยั่งบ่หลายจากเคยปลูกคู่หนึ่งที่ทดสอบเบื้องนั้นมันมันก็เหลืออยู่คู่ละยอดสองยอดก็เลยเริ่มไม่เอาไม่จนว่ามันดีขึ้นครับ
ว่าสิ
ก็เลยขยับขยายมาเลยปลูกไปน้ำขยายไปน้ำเก็บขายไปน้ำแต่ว่าบ่เก็บขายหลายนะครับแต่ว่าขยายไปก่อนเพราะว่าตลาดเฮาก็ยังไม่อยู่บ่ฮู้ว่าผลตอบรับมันสิดีปานใดนะครับมาปลูกที่แรกเลยคนหัวขวนบักผีบ้าว่าซั่นบ้านเมืองเขาอันเอาหนีผักบุ้งแม่มึงเป็นบ้าบ่จะปลูกอันผักบุ้งใส่หน้าพะนะก็เลยเอ้าเฮาก็ลองสู่เบิ่งกับลูกกับเมียปันไปขายบันมันมีอีกปัญหาหนึ่งคือว่าผู้บริโภคเพิ่นคิดว่าเฮาเก็บมาจากที่บอกง่ายๆคือรถดูดซ่วมนะเพิ่นเอาเทสิ่งปฏิกูลนะแต่จริงๆแล้วเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาปลูกว่าแถวนี้บ่มีไผปลูกมีผมปลูกเป็นคนแรกเพิ่นก็เลยยังสองจิตสองใจอยู่
บ่กล้าซื้อ
ครับผมพอดีคนในบ้านเพิ่นมาเห็นว่าเฮาปลูกอีหลีปากต่อปากมันก็เลยปัญหานี่ก็เลยหมดไปครับเพิ่นฮู้ว่าเฮาปลูกจริงหนาใหม่ๆนี่ที่ถามทันทีเลยว่าผักบุ้งนี่ไปเก็บมาใส่ทุกมื้อนี่แหละถ้าหนาใหม่ถ้าหนาเก่านี่เพิ่นสิบ่ฮู้ บ่ถามเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าเฮา ปลูกเองผักบุ้งมันงามผิดปกติมันใสผิดปกติคนก็คือว่าล่ะครับสงสัยว่ามันเก็บมาแต่หม่องกันเขาเอาสวมไปเทบ่ว่าซั่นรถสวมไปเทบ่ว่าซั่นผมก็ว่าบ่แม่นว่าซั่นดอกอันนี้ผักบุ้งปลูกเอาเพราะว่าไปเห็นมาแต่จังหวัดตราดเลยเอามาวิธีการมาปลูกลองมึงก็อธิบายแทบที่ทุกมื้อแหละครับ <laughs> เพราะเก็บไปขายคู่มือคนก็สงสัยคู่มือแต่ก็อธิบายคู่มือเพราะว่าคนมันฉี่สงสัยนะแปลงที่สองนี่พอดีลูกเลี้ยนลูกเลี้ยนมากค่าใช้จ่ายมันหลายขึ้นเอ้ามีงวดรถงวดธกสงวดนั้นงวดนี้ก็เลยว่าขยับขยายอีกงานหนึ่งอีกรายหนึ่งเพราะว่าออเดอร์มันมีเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าเฮาผลิตบ่ทัน ก็เลยแต่ขยายออกมาครับสองแปลงครับแปลงละไรครับแต่กี่งานนี่มันมันเจ็ดแถว คือว่าเก็บแถวละมือมือที่เก็บเฮาก็กลับมาอันลอกเก่าจังซี่นะครับ อันนี้เก็บอันนี้ซี่ว่าหนาสิประมาณหาร้อยดอกหาร้อยกว่าหาร้อยอุ้มอยู่ดอก
ในแปลงของเราหรือว่าในพื้นที่ของเรา เรามีการจัดการจั่งใดครับพ่อ
ยามเก็บผักบุ้งเฮาแบ่งเป็นแถวครับมือนี่เก็บคู่นี้มืออื่นเก็บคู่นี้มือต่อไปก็เก็บคู่นี้ครบเจ็ดมือครับกลับมาคู่เก่าครับมันสิมี สินค้าตลอดเวลามือนึงนี่ถ้าสูงสุดอีหลีประมาณร้อยกรัมครับการเก็บผักบุ้งแก้วนี่ครับต้องมาแต่เช้าจังหน่อยครับ ยิ่งเช้ายิ่งดีเพราะว่าผักบุ้งมันสิบ่เหี่ยวเพราะมันมีน้ำหมอกจับตัวเก็บในใช้เวลาบ่โดนครับประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับสองเข่งหรือสามเข่งเก็บแล้วแล้วเอาเอาขนเข้าบ้านเอาไปแต่งถ้าอันใดมันมีขาดดำๆเขาก็เซตออกแต่งออกให้มันงามสินค้าดูดีวิธีการเลือกกิ่งเลือกยอดนี่สำหรับผมนะผมนับที่จำนวนป่องมันคือหาป่องยืดยาวประมาณศอกหนึ่งนี่คือเก็บเลยครับป่องใหญ่ป่องยาวแต่ป่องที่จะบ่เอาเอาแต่บ่เกินหาป่อง
รูปแบบการขายล่ะครับ
ทั้งปีกและส่งครับปีกสิบบาทครับส่งแปดบาทครับยกถุงไปเลยเดี๋ยวจากถุงถุงละร้อยสองถุงสามถุงก็ส่งไปเลยครับลูกค้าประจำมาจากสารคามมาจาก หลายที่ที่ครับหลายที่หลายหม่องเพราะว่าเป็นแม่ค้าที่เพิ่นสิรับไปขายเป็นร้านเจียวฮ้อนร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารมีอยู่หาของเจ้าครับที่มารับประจำครับ
เฉลี่ยต่อเดือนประมาณจักบาทครับพ่อ
เฉลี่ยต่อเดือนนี้มันกะจากถือมาหาแพงนี่เท่าพี่ๆช่วงพี่ๆเลยถ้ามือละพันกะสามสิบมือก็ต้องเก็บไปส่งคู่มือ กะสามหมื่น ถ้ามือละพันเด้ถัวเฉลี่ยแล้วก็สิประมาณเดือนละสองหมื่นครับ เอาถัวเฉลี่ยดีกว่าผมจะสิอธิบายถูก
ข้อดีของการปลูกผักบุ้งครับพ่อ
ข้อดีของปลูกผักบุ้งนี่ผมว่าปลูกทีเดียว เก็บเกี่ยวได้สิบเดือนครับสิบเดือนสมมติว่าเฮาได้มือละเก้าพันเพราะเดือนละเก้าพันเฮาก็ได้เก้าหมื่นแล้วสิบเดือน ต่อหนึ่งไร่ต่อปีแต่ว่าถ้าเฮ็ดหน้าหนึ่งไร่ต่อปีนี่งานนั้นผมเคยขายเขาได้เจ็ดพันหักค่ารถไถรถเกี่ยวออกเหลืออยู่สองพันกว่าปีหนึ่งได้สองพันกว่าบ่ถือมือละบาทสองบาทซ้ำ <laughs> ปลูกผักบุ้งแก้วเก้าหมื่นครับแปดเก้าหมื่นหน้าไร่เดียวครับปีหนึ่งดีกว่าครับดีกว่าเป็นหลายเท่าเลยครับการบำรุงรักษากับใบจูจี้จุกจิกสารเคมีก็ใส่ว่าได้ครับเพราะว่าผักบุ้งนี่บ่มักสารเคมีทุกชนิดใส่ได้แต่จุลินทรีย์ครับ
อยากฝากหยังกับคนที่อยากปลูกผักบุ้งครับพ่อ
อยากฝากกับผู้ที่มองหาอาชีพเสริม ที่ว่า เฮามีค่าใส่ใจในครัวเรือนหลายแต่ว่าบ่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวเนี่ยผมแนะนำผักบุ้งแก้วครับสินค้าตัวนี้บ่ตันครับย่านแต่ผลิตบ่พอแค่นั้นไปสอบถามแม่ค้าที่เพิ่นขายของตลาดก่อนเพิ่นสิให้คำแนะนำเองว่าย่ามไหนเพิ่นต้องการพืชอิหยัง มันสิเป็นช่วงเป็นช่วงของมันอยู่แต่ว่าผักบุ้งแก้วต้องการตลอดภายในสิบสองเดือนนี้บ่มีขึ้นบ่มีตกประสบการณ์ห้าปีหกปีครับบ่ขึ้นบ่ตกครับแถมบ่พอตลาดอีกต่างหากถ้าเฮ็ดน้อยๆก็ขายน้ำบ้านกำละสิบบาทก็พอได้ขายอยู่ครับเพราะว่าเห็นคนอยู่บ้านนี่แต่ว่าเพิ่นได้แต่ยามฝนเพิ่นบ่มีน้ำคลองมันก็บ่สมบูรณ์ดอกเพราะว่าน้ำเพิ่นบ่ถ่ายเทมันก็แข็งแน่เพราะว่าอันผักบุ้งมันนี่ต้องน้ำถ่ายเทเปลี่ยนน้ำตลอดครับให้มันน้ำแห้ง สองสามมื้อให้รากมันจับดินแล้วก็สูบน้ำใส่มันสิกรอบนุ่มมันเป็นผักบุ้งน้ำครับครับผม
ช่องทางการติดต่อครับพ่อ
ช่องทางการติดต่อของพ่อถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งงาน อยากได้พันธุ์ไปปลูกหรืออยากได้สินค้าไปลองซิมลองกินเบิ่งศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่งพอณัฐพลโสภาทีครับแล้วก็แม่รจนาโสภาทีศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า หก สี่ ห้า เจ็ด หนึ่งหรือเพจข่าตาแดงผักบุ้งแก้วเงินล้านครับหรืออยากพ้อโตจริงเสียงสดกับตลาดสดเทศบาลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับตั้งแต่เวลาบ่ายสามฮอด หนึ่งทุ่มครับผมขายอยู่หันประจำล็อกที่ยี่สิบเอ็ดกับห้าสิบแปดเจอกันเลยครับ